สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับสวัสดีคุณบ้านนะคะ วันนี้ค่ะ วันพุธกลางสัปดาห์อีกแล้ว
ครับ เดินทางมาถึงช่วงกลางของสัปดาห์
ใช่แล้วหลายๆคนเริ่มแบบดีใจกระปรี้กระเป๋านะคะ
เพราะว่าอีกสองวันก็ถึงวันศุกร์
ถูกต้องค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้นะคะขับรถไปไหนมาไหนรถติดหาที่จอดรถยากค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับที่จอดรถมาฝากกัน
เป็นที่จอดรถที่เด็ดที่สุดในโลก
ถูกต้อง เอ๊ะ มันจะเด็ดยังไง อาจารย์เคยเจอที่จอดรถเด็ดๆแบบไหนคะ
อืม ผมว่านะฮะ เรื่องของที่จอดรถเนี่ย เนื่องจากว่าผมเป็นคนไม่ขับรถ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีโอกาสได้นั่งรถเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนี้ ก็ไปวนขึ้นตามที่จอดรถเนี่ย ผมว่าสิ่งที่เด็ดที่สุดของที่จอดรถเนี่ย มันเป็นเรื่องของตัวไอ้ตัวแรมป์
ค่ะ
ไอ้ตัวแรมที่จะพารถขึ้นไปเนี่ย
พารถขึ้นไปค่ะ
คือต้องชื่นชมคนที่ขับรถ
ค่ะ
แล้วก็ชื่นชมคนที่ออกแบบด้วยนะฮะ เพราะว่าปัญหาที่เราจะเจอก็คือเรื่องของความกว้างของแรมที่มันไม่สัมพันธ์กับการหมุนของรถการขับรถนั่นเองนะ
อ่า ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นนักออกแบบที่อาจจะประสบการณ์น้อยเนี่ย อันนี้ก็จะเจอปัญหา แล้วเราก็จะพบปัญหาเหล่านี้เนี่ยทิ้งเป็นรอยคราบสีไว้ตามขอบแรมเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ อืม อ่าใช่แล้วค่ะ
อืม
และถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ รายการสวัสดีคุณบ้านเนี่ย เคยได้มีการนำเสนอตอนนั้นเนี่ยเราพา น่าจะเป็นเจ้าของไหมคะที่มาคุยกันที่เป็นที่จอดรถแบบวนอ่าใช่
ฮะ ระบบที่จอดรถ อัจฉริยะนะฮะ
มีวนๆขึ้นแบบนี้นะคะ
อืม
คล้ายๆเป็นชิงช้าแล้วก็มีแบบเป็นตึกขึ้นมาที่ส่งรถเข้าไปเก็บตามช่องอ่า
ครับ อืมเดี๋ยวนี้ในต่างประเทศผมก็เห็นเยอะนะฮะน้องมีน
ใช่ค่ะ แต่ว่าในบ้านเรายังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่วันนี้ค่ะเรามีมาให้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
มี สิบ อันดับค่ะ จุดจอดรถที่เด็ดที่สุดในโลก
คือก็มีความเด็ดในแง่มุมของเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการดีไซน์ หรือการใช้วัสดุตกแต่งอะไรแบบนี้ก็เป็นไอเดียที่เอามาฝากกันนะครับในเรื่องของการออกแบบสำหรับเรื่องราวที่เราจะคุยกันเป็นการให้ความรู้ท่านผู้ชมกันนิดนึงนะครับในเรื่องของที่จอดรถนั้นนะก็อยากจะเรียนนะฮะท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของกฎหมายนะครับที่จอดรถเนี่ยในการออกแบบคือคือถ้าเป็นบ้านพักอาศัยอะไรต่างๆนี่คงไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่ว่าท่านผู้ชมที่เป็นเจ้าของอาคารลักษณะที่เป็นอาคารสาธารณะคือต้องมีการใช้งานของบุคคลภายนอกเข้ามาเนี่ยในเรื่องของการออกแบบที่จอดรถนะฮะกฎหมายปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเป็นที่จอดรถแบบจอดแบบตั้งฉาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เราจอดจอดกันอยู่ก็คือขับรถตรงมาแล้วก็เลี้ยวหักหัวปักจะเอาหน้าจอดท้ายจอดก็ตามเนี่ยนะฮะความกว้างและยาวของที่จอดรถขนาดเท่าไหร่ทราบไหมตามกฎหมาย
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ไม่ทราบค่ะ
ขับอยู่ทุกวันนี้ไม่เคยรู้เลยใช่ไหม
ไม่ทราบใช่ค่ะ
สองเมตรสี่สิบคูณห้าเมตรฮะท่านผู้ชม
โอ้ คือกว้างอย่างนี้ได้สองเมตรสี่สิบแล้วก็ยาวห้าเมตร
กว้างได้สองเมตรสี่สิบ ยาวได้ห้าเมตรซึ่งกฎหมายนี่มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นเวลาโอ้ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสิบปีแล้วคือส้มัยผมเรียนนะฮะผมสมัยผมเรียนออกแบบเรียนเรียนสถาปัตย์อยู่เนี่ยที่จอดรถนี่ใหญ่กว่านี้นะฮะ
โอ้ โอ ค่ะ ค่ะ
สองจุดห้าคูณหก เมตร
อืม
และเป็นปัญหามากกับการออกแบบของเราเนี่ยเพราะว่าโอ้โหเราเวลาเราจะขึ้นแปลนเป็นที่จอดรถอะไรต่างๆเนี้ยทำได้ยาก
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกที่มันเปลืองอันนี้ก็กฎหมายท่านใจดีนะก็มีการลดขนาดลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทำให้การออกแบบของสถาปนิกของนักออกแบบนี้ก็ทำได้ง่ายขึ้นแต่ว่าในเรื่องของขนาดความกว้างถนนนั้นก็ยังเท่าเดิมอยู่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะที่จอดรถแบบตั้งฉาก
ค่ะ
แล้วก็ทางเดินรถที่เป็นถนน
ค่ะ
สวนกันได้สองเลนความกว้างเท่าไหร่
ไม่ทราบค่ะ
หก เมตรฮะท่านผู้ชมฮะ
อุ้ยกว้างนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะหลาย
หกเมตร
ๆ ที่ไม่ได้ขนาดนี้ใช
ไม่ได้ขนาดนี้แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่น้องมีนหรือท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้สึกว่ามันขนาดนี้เพราะว่าเวลาเราขึ้นไปบนที่จอดรถของบรรดาศูนย์การค้าที่เราเห็นนะฮะก็เดี๋ยวนี้ก็ก็ทำกันทั่วไปก็คือมีถนนตรงกลาง
่ ค่ะ
มีที่จอดรถอยู่สองด้านเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแคบจัง
ค่ะ อ่า
เพราะว่ามีการจอดซ้อนคันกันไงฮะเขาก็มักจะชอบไปจอดแปะตูดไว้อะไรประมาณนี้
อ่า แบบจะออกทีมันแบบข้างนี้ก็เสียวข้างหน้าก็เสียว
อืม แล้วสำหรับถนนที่เอาไว้สำหรับรถเดินทางเดียวก็คือแบบ
ค่ะ ค่ะ
one way ความกว้างของถนนคือ
ครึ่งหนึ่งไหมคะ
สามจุดห้า เมตรอืม
อืมให้มาอีกห้า
นะฮะตรงนี้แต่จริงๆแล้วต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่า
ค่ะ
สองจุดสี่ เนี่ย อาจจะค่อนข้างฟิตเหมือนกันคือแน่นเพราะว่าคือถ้าเปิดประตูอะไรพวกนี้หรือว่าบางทีจอดเอียงๆจอดไม่ดีอะไรพวกนี้มันเปิดประตูลำบากเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ่าแต่ว่าก็มีบางที่หลาย ๆ ห้างนะคะ ที่กว้างจอดง่ายสบาย
กว้างเลยคือ คือกฎหมายต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่าเป็นขั้นต่ำ
ค่ะ
คือทำมากกว่านั้นก็ได้ท่านผู้ชมจะออกแบบเป็นสองเมตรห้าสิบ
อืม
สองเมตรหกสิบก็ไม่ได้มีใครว่าอะไร
อ่า
นะก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับความสะดวกในการใช้บริการขึ้นอยู่กับความต้องการของเจ้าของอาคารหรือนักออกแบบเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรากลับมาติดตามกันดีกว่าค่ะ
ฮะ
ที่จอดรถเด็ด ๆ นะคะเผื่อขึ้นไปแล้วแบบอุ๊ยเพลิดเพลินกับที่จอดรถกันไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ